กราบสวัสดี เอฟ ซี ครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ วันนี้ครับ WR หนึ่งห้าห้า R รถใหม่ป้ายแดงกับตูน ซึ่งคันนี้นะครับ อาจารย์เฉลิมชัยไปขี่มาแล้วนะครับ กับเจ้านัดวางประคาบที่จังหวัดเชียงราย วันนี้นะครับ เราให้เจ้าของทำการขี่เองครับ พอยแรกครับ เราจะให้ขี่ก่อน ให้มาดูบรรยากาศนะครับ มาให้มาดูนะครับว่า ตอนที่มันเปิดคันเร่งยาวๆสำหรับ WR หนึ่งห้าห้า R นะครับ ที่ทำอุปกรณ์ ที เค ดี ใส่เข้าไปจะเป็นยังไง รอแป๊บนึงไอ้น้อง ใจเย็นนะ ถ้าพี่บอกสตาร์ทคนสตาร์ทเนอะ เราจะเก็บ skill นะครับ สักครู่หนึ่ง WR หนึ่งห้าห้า R น้องทำการสตาร์ทเครื่องครับ รอแป๊บหนึ่ง พร้อม ไป อย่างงเกียร์อย่างงเกียร์ อย่างงเกียร์สตาร์ท เปิดคันเร่งใส่เข้าไปเปิดคันเร่งเหยียบเปิดเข้าไปเลย ไปเข้าไป ไปเรื่อยๆ ไปครับข้างหน้าครับใส่หินใส่ไปเลยใส่ไปเลย เนี่ยข้างหน้าจะเป็นลากมาละไปเลยใส่เลย ไป <laughs> ชนไปเลยชนไปเลย เปิดคันเร่งชนไปเลย ไปเลยไปไปเลย เป็นการเข้าป่าครั้งแรกของแกนะครับ เออนั่นแหละถูกต้อง อ่าลงไปเลย โอ้รีบโดน ไปเลย อ่าตั้งหลักก่อนใจเย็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 น ตั้งหลักดีๆตั้งหลักดีๆ ไต่ไปเลยไต่ไปเลย เลย ไปเกียร์หนึ่งใส่เกียร์หนึ่งเกียร์หมดอย่าอมคัด ปล่อยไปเลย เอออย่าอมคัด ใส่ไปเลย WR หนึ่งห้าห้านะครับ เดี๋ยวจอข้างหน้านะครับ ลงไปก่อนเลย เอาจอกัน โอเคครับ พอยที่หนึ่งผ่านไป แล้วยังมาถามบรรยากาศด้วยที่ว่าเจ้าของรถไม่ขี่ไปยังครับ เห็นเมื่อกี้ขี่สับยกสับหงาย ถามบรรยากาศหน่อย มาเกิด
งงเกียร์เลย
ฮะมาเกิดอะไรขึ้น
งงเกียร์ มันชอบปล่อยไปเกียร์ว่างอ่ะ
เฮ้ยอย่าเกียร์ว่างดิงงเกียร์ดิสับหน้าอย่างเดียวไงคาดอย่าอมโอเคอ่ะ
เขาใส่เกียร์หนึ่ง
สายเกียร์หนึ่งอย่าเหยียบหน้าอย่างเดียวที่เหลืองัดอย่างเดียวเลยงัดงัดงัดอย่างเดียวเลย
เวลาถอนอ่ะ
ฮะ
ถอนมันชอบปลดไปแว่งเลยอ่ะ
มันต้องปุ๊บเอ้ยถ้าถ้าตัวถอนปุ๊บมังอ่ะ ถ้าถ้าถอนคือมันต้องเหยียบข้างหน้าดิ
ไปเหยียบแน่เหยียบ